เป่าอันหน้าอันซะอันตาลทำแล้วหรือบ่
สวัสดีครับผม วันนี้เราก็มีเมนู ก้อยลิ้นหมูครับผม ก้อยย่างน้อยค่ะเนาะ
ครับผมก้อยย่างครับ
ก้อยย่าง เจ้าเดิมครับผมเชฟพี่ข้าม
เจ้าเดิมครับ
เอาแล้วทีนี้หลอกเลยวะ
หนึ่งปลาไว้ได้เห็นอยู่เฮือนค่ะ
พะโล้ พะโล้ใส่แก้ครับ
ครับมีพะโล้ใส่หมูนะครับผมหรือไส้โยครับเรียกว่าไส้โย
กำลังต้มครับ
อันนี้ก้อยลิ้นหมูครับผม
ทางพูดกันยังหลายเมนูครับ
อันนี้ย่างหมูสามสั้นครับ นี่มาเบิ่งทีเด็ดของเฮาครับ
ซุ่มเซลแมวโพง
มาเบิ่งทีเด็ดของเฮานี่ครับ อ้อเหนียวครับผม
คุณครูไปสอนเหนียว
อ้อเหนียวหรือว่า แมงละง่ำนะครับผม อ้อใส่กุ้งครับผมนี่ครับแซ่บๆหอมๆเลยครับผม ทางนี้ครับมี
โอ้ ขัว เข้าขัวนะทั้งพูด
อีกหลายเมนูครับผม
ขัวบวกลบ ขัวบวกลบ
ขัวเพื่อนในเด้อ
<laughs> อันนี้กำลังเตรียมผักนี่ครับป้องเลย
เพื่อนกันหนึ่งปลาเนี่ยเขาได้คิดเกียดจำหา
<laughs>
มาเลยมากินน้ำจ้ะ
เอาสิ ทอดกระดูกหมูอ่อนมาเชี่ยวทางนี้ ทอดกระดูกหมูอ่อนครับผม
ทอดกระเทียม
นี่ มือขัวครับเชี่ยวเขาขัวสดๆเลยครับผมใหม่ๆเลยเขาขัวเมื่อครับ เซียนได้นี่ครับขัวไฟอ่อนๆหัวเชี่ยวเขาบอกมันจะไม่ไหม้นะ
โอ้ยขวไฟแห้งเลยวัยรุ่นเนาะ
วัยรุ่นวะ <laughs> นี่ครับ อันนี้ข้าวสีทอดครับผม กระดูกหมูอ่อนทอดกระเทียม แซ่บๆเนี่ยครับเมนูเด็ดเลยครับนี่ ครับ ก้อยลิ้นหมูเอ้ย
ปลั๊กไฟ
ไอ้ก้อยย่างลิ้นหมูครับผมเมนูแซ่บๆของเรารอชิมกันเลยครับผม
อันนี้มันใช้ได้ไหมเนี่ย ปลั๊กไฟหนึ่ง
บรรยากาศต่อไปครับ ครับ เมนูต่อไปเราก็ทอดซี่โครง ทอดกระดูกหมูอ่อนนะครับผมครับ โอ้ ใจเย็นแม่เชี่ยวโอ้โดยน้องเชี่ยวของเราครับผม
ถอน
หิวหิว
หิวใจเย็นพอก่อน
มันได้อยู่ มันถ่วงมัน
กูว่าแล้ว บักอันนี้ พอแล้วพอแล้ว ครับเมนูทางนี้เฮากะ
มีดเท่าเดียวสะ
นี่ครับผม ย่างก้อยครับผมก้อยลิ้นหมูแต่เฮาเอาย่างก่อนครับผม
ตรวจมาไปเนี่ย
เชี่ยวซีโซฝีมือครับการก้อยลิ้นเป็นแล้ว
หั่นครับหั่นกิน นี่ภูเขาเอ้ย
แต่เมนูต้มใส่หมูเฮาเด้
น่าจะได้การเลยครับ
นี่ครับ พะโล้ใส่หมูครับผม นี่ครับ หอมๆเลยครับ อ่อนๆกุดๆๆเลยครับนี่ นี่ครับผมพะโล้ไส้หมูหรือว่าเรียกว่าไส้โยเพิ่นวะ
เอามาเลยนะ เอาได้แล้วครับ
เริ่มแล้วบ่
ครับเริ่มแล้ว
ครับ โดยเชฟพี่คานครับผมเจ้าเดิม
เอาเพชรอยู่ครับจังหน่อยนะครับเนาะ
จวดๆรส ก้อยมันต้องก้อยรีมันต้องเผ็ดๆสมๆเด้หรือว่าเขาสิเอาสูตรคมก็ได้
ช่วยหน่อย ไม่
<laughs> โอ้บังไว้บังไว้โอ้มาเบิ่งทางนี้ซอยก่อนครับผม <laughs> นี่ ไรตูเซียนแซ่บบ่ แซ่บหิวข้าว
หิวข้าว
หิวเข่า
หิวข้าว
อันนี้ครับข้าวครัวครับ
ข้าวคั่วไม่ไหม้ครับผมปั่นไม่ไหม้
ครับสุด จูเซียนตำเมื่อกี้นะครับ
ตามมันแหลกดีแท้เชียว
ว้ายตำจนเมื่อยมือครับ
เอาจริงเขาต้องซอยพริกแดงใส่น้ำด้วยเนาะ
ครับผมใส่ซอยพริกเขียวแล้วครับ
พริกเขียวใส่อะไรเป็นวะใส่การในการในการ
ใส่นะครับนี่ครับเคียวๆนะครับ
กลิ่นหอมข้าวคั่วขึ้นมาแล้วครับตอนนี้ เชี่ยวข้าวเหนียวเตรียมพร้อมเชี่ยว
เอา
หมักนาวหมักนาว
ใส่แล้วครับ
ใส่เรียบร้อยเนาะ
เรียบร้อยแล้วครับใส่แต่แรกนะครับมะนาวแล้วครับ
โอเค
ผักหอมครับ
หอมใส่จบข่าวเลยบัดนี้รู้เรื่อง
ความผสมจังว่ากันอีกรอบนึงครับ
กินเบิ่ง
ชิมเบิ่งดูเชี่ยวทาชิมอยู่นี่ โอ้ยนี่ก็ย่างหมูสามชั้นครับผม
แซ่บคือเก่า
เชี่ยวเตรียมปั้นเข่าถาเลยเชี่ยว
เที่ยว
เอ้
ยัง
ก้อยลิ้น
ก้อยลิ้นเนาะ ไปไหน
ชมอยู่อะ
เติมอยู่บ่
เติมชมบ่หรือจืดบ่
ทั้งสองอย่างเลย
เป็นสองอย่างอยู่เนาะ
ถึกสองอย่างเอาน้ำปลาใส่
มังนาวมืด เอามังนาวมาเลยดูฮะ อันนี้ผู้ชอบมากนะ
ใส่พริกซอยหน่อยหนึ่งเนาะ
ครับผม
นี่ตาชอบมาชิมให้แล้วครับนี่
มดบ่อยู่นะฮะ มดก็มดเลยลูก
มาอุ้ยมาชิมอุ้ยนั่นแล้วนี่อุ้ยมีของเหล่นมาพร้อมนี่
เมนูเย็นเย็นนี้มีของแท้
โอ้มีไฟอีก ไฟอีกแล้ว
ก้อยลิ้น
ตาชอบพกไฟได้คนมีไฟได้ตาชอบ
เที่ยว มังนาวเที่ยว ก้อยลิ้นก้อยลิ้น
มังหน้ามด
50K ก็50,000เลย 90,000
กำมือ
ต้องอันเฮือนโตมีมังนาวเนาะ
มีในตู้เย็นเชี่ยวไปเปิดเอาในกล่องอ่ะ
ขาดสมบ่ ได้การอยู่เนาะอุ้ยเนาะ
ยอดยอดแซ่บเลย
ว้าย
นี่แสบเลยอุ้ยวะ
เดี๋ยวจะไปเอาได้แล้วล่ะ
เอาได้นะครับ โอเคโอเคครับ
โอเคโอเค
อุ้ยซิมแล้วผ่าน
สุดยอดเลย
ครับ ไปไหนแซ่บ
สวยมากครับ
ไหน ผมโบเสือผมต้องชิมก่อนไหน
ว้า
ลองมึง คันอุ้ยแซ่บต้องแซ่บเลยล่ะ
รายการอยู่
ไปเลยเดี๋ยวกัน
รายการนะครับ
บ่ต้องส่งหลาย
ช่องหอม
พอดีพอดี
อันจากการหมักพริกกับมี่ครับเลย
แม่ครับ
เป็นห่อ
เอามาเบิ่ง
จะซุกแล้วครับทั้งพุ่นก็ได้
ไปไหนรายการเราบ่ทำไหม โอ้ทอดกระดูกอ่อนเมนูกับแก้มเนาะแก้มเบียร์แซ่บๆเมนูกินข้าวหรือแก้มเบียร์
เอาเบียร์อุ้ยทำไม
เดี๋ยว
เบียร์อุ้ยไง
ของอุ้ยต้องจวด
บ่มีนะ
มีอยู่บ้าน
บ่
บ่
จะได้ประป้อมซิมให้เบิ่งคำใหญ่ๆเนี่ยนะ
ป่าใส่เสื้อทีมงานนะครับ
เห็ดตาชอบซิมหมูสามสั้นในเบิ่งแซ่บๆครับผม นี่
หอมจะน้ำ
ครับ
นี่ผักหอมผมปลูกเองนะครับ
ปลูกอยู่บ้าน
ปลูกเองครับปลูกอยู่ในเมือง
ปลอดสารพิษเลย
ปลอดสารพิษครับ
โอเคครับ
ใส่แต่ขี่อย่างเดียวครับ <laughs> ขี่ควายครับ
เอากินเหล้ากินเบียร์
โอเคครับชมบรรยากาศต่อไปครับผม โอ้ตอนนี้ก็สุกได้ที่แล้วครับเหลืองสวยงามนะครับผม เชี่ยวกับคุณแม่
หอยอยู่ในเสา
ใส่กันที่กับเขาครับ
นั่นไง
หอยในเสาหาไป
ให้มันสะเด็ดน้ำมันก่อนนะครับ
นั่งก้มหน้าเสาเมียด่าอยู่
ฮะ
ไปจุกทานน้ำอุ้ยแล้วก็มาพริก
คนเอาถ่านวะ
ทานเนี่ยบ่มาพริกไฟพริก มันบ่ใหม่
เชี่ยว แซ่บหรือหิวเข่าหรือเชี่ยว
หิวเขา
หิวเข่า เขายังเหลือเมนูอย่างนี้ ใส่ยังบริชิม
แต่ยังไม่ได้ชิม
โอ้ตักใส่มาชิมไหมครับได้ปิดคลิป
มันห้องยางหันท่านไปเข้าห้องน้ำบอก
สั่งสรรค์เมนูเรื่อยๆครับแม่น้องเชี่ยว
เอาจานนั้นมาใส่กระดูกอ่อนน่ะเชี่ยว เอาจานมาใส่ไหม ป้าเอาจานมาให้ต้องใส่กระดูก ทอดเลย
ไม่เชี่ย มาชิมมึงเหรอ
อันนั้นอยากกินน้ำหนูอยู่บ่
อันใดเขาถึงไม่อยาก
ตำเอง
อันไหน
เอาจานมาใส่
น้ำจิ้มบ่
อ่อนนี่
ขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บหนึ่ง
ตำมะฮุ่ง ไม่อ้วนจะทำอะไร
ก็จะกินส้มตำ
ตำมะฮุ่งอีก
ไอ้ข้างยืนบังไอ้ข้าง
แป้นน้ำพริกเนี่ย
เออ
เอามาตั้งนี่
อาเชี่ยวเอาบัวไปซิม
ฮ้อนจิ้มมาได้เพชรนำอยู่
บ่
เขาก็ต้องซับ
นี่ครับผม
น้อย
นี่
บ่ค่อยดำบันไดเนาะครับเนาะ
ไอ้เข้าไม่ได้ใส่ซีอิ๊วดำดิ
บ่ได้ใส่
ลืมใส่ซีอิ๊วดำ
ไม่ได้
เชี่ยวตักขึ้นมาไว้นี่ชิมซะก่อน
มะนาวเราลอยมาหมดแล้วบอก
ตั้งสวยๆเลยป้า
อุ้ยควัน หยำกุดๆเลยครับถือใจอุ้ยชอบเลยนี่อ่อนๆนิ่มๆเนี่ยนี่เว้ย นี่ครับผม ขอชิมกันครับผม ทางนี้มีฮอตตำมะหุ่งทางนี้ ไปชมก่อน เมนูเพียบครับผม อันนี้
ยาก
เจ้าสามเอ้าอ้อนเหนียววันนี้อุ้ย
สูตรไหนนี่ เปรี้ยวหวานเผ็ดลืมหูลืมตาไม่ขึ้น
เอาเผ็ดสลบ
เผ็ดสรุป <laughs> โอเคครับผม
เผ็ดสลบ
รอชิม
กินข้าวเคียงเลยน้องมันใช่บ้านกินข้าวเคียง
ทำมาที่บ้านกินข้าวเคียงเลยวะ
กินข้าวเคียงเลยซอยกินเลยกินข้าวเคียง
ได้สีสันมาได้ครับ
ไปชวนกุ้ง
เห็นบ่ดิซอยกินเลยเฮามันไทยบ้านได้ซอยแบบนี้กินแบบไทยบ้านไทยบ้าน
โอเคครับผม
เราก็ว่าไปเอากุ้ง
เลย บ่ต้องเฮ็ดแบบลีลาเ
ไม่แล้วครับ
เอาซื้อ
ห็นบ่
สีสันได้แล้ว
มานะแม่ไม่สั่งอันนั้นนี่
ครั้งชิมจากคำดู
ซอยเลย ซอยแล้วก็จิ้มกินเลย
อันใดเนาะทั้งสองอันมาครับเนาะ
ป้ออาจารย์มาใส่นี่เนี่ยใส่ทอดกระดูก
ใส่อ่อนๆอะไร
ต้องจิ้มน้ำจิ้มจังหน่อยครับ
เอาแล้วแม่ก็
ครับผม
สุดยอดครับ
รีบออกจากกะละมังไม่เอาใส่นี่
เอาออกไปซักกินข้าวกันละมัง
โอ้ย
มันใหญ่โพด
โอเคครับผมเจอกันคลิปหน้า
ครับผมสวัสดีครับ
กับเมนูแซ่บๆเฮามันที่บ้านครับผม
เอามันในบ้านครับผมฝาก
เอานี่
สวัสดี
เอานี่
ติดตามนะครับเด้อ
ครับผม ครับผมสวัสดีครับ
ต้มเหนียวบ่เนี่ย
อ๋อเนี่ย
โอ้เอาเนี่ยคนเหนียวบ่
นี่
ไอ้กินข้าวนะ